สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้จะมาทำการ Reaction กับคลิปจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่า Five Nights at Freddy's มีปืนครับผมนะ เมื่อการกัดคอกันเองของหุ่นยนต์มันไม่พอแล้วต้องมีปืนด้วยมันจะบู๊กันอีท่าไหนครับผมนะ วันนี้ก็จะมาลอง react กัน ผมไปเปิดเจอมาใน YouTube ตอนที่หาอย่างอื่นดูครับผมนะ ก็เลยสนใจว่าจะมาทำ reaction ผมยังไม่ดูนะ เรามาดูพร้อมกันนะผมนะว่า Five Nights มีปืน มันจะยิงกันอีท่าไหน Let's go อืม มา เออ Animation Time Present โห ชักปืนมาเลยมาถึง ถ้าเกิด Five Nights มีปืนจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห แต่ละคนมีปืนคนละรุ่นด้วยนะ ไม่ใช่ปืนเดียวกันนะผมเนี่ย ใครมีปืนอะไรมั่งเนี่ยฮะ <laughs> มา โอ้เน่ sniper rifle ว้านี่ปืนคู่จระเข้โอ้โห sniper Rockstar ไม่ใช่ Rockstar เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ ลืมตัวภาคใหม่ ช่างเถอะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ว้า Toy Bonnie ผมนะร่างพังแล้วเดวิเทเลต Toy Bonnie อ่ะว้าเฟรดดี้โลเข้ามาแล้วบวกเลย <laughs> โลตำรวจเฟรดดี้จ่าฝูงอ่ะนำอ่ะนำแท้งเลยอ่ะ โอ้อู้ยิงหมวกหายอุ้ยดีนะไม่โดนซ้ำโหเฟรดดี้ Toy เฟรดดี้ Withered แม่งยืนบู๊เลยอ่ะ <laughs> ไม่กลัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมาแล้วบาซูก้านี่โอ้โหตัวใหม่ผู้หญิงมีบาซูก้าอู้มตายหมู่เลยผมนะโดนบาซูก้าที เอ้ภาคใหม่มาแล้วผมนะตอนนี้ภาคเก่าจะสู้ได้ไหมโอ้หอชิกะยังอยู่ผมนะอ่ะโอ้โหเฟรดดี้เหลือแค่ขาเอามาต่อต่อ <laughs> ใช้ได้ต่อเลยเอางั้นนะโอเค ชิกาบอกล่างแล้วก็พังอยู่แล้วอย่าไปกลัวโอ้มีอะไรนะอู้ฉีดด้วยฉีดยา buff เข้าไปผมนะเข้าตูดด้วยนะประเด็น <laughs> ฉีดใส่ตูดด้วยพลังปึ๊บโอ้โห มาแล้ว เช็ดเคลเช็ดเคลเป็นคลั่งเลยได้ buff ที โอ้โหเรามีใช้ snipe ไว้ ยังไงจะบุกยังไงผมเนี่ยพวกภาคใหม่นี่ยังหลอนยังไม่ตายกันอีกอะ โอ้โอ้ทำไมอืมใส่บาซูก้าต่ออีกนัดหนึ่งโอ้ยปืนกลทอยชิกะโอ้ วิ่งบวกมาแล้วโอ้ยยิงรัว โอ้ใครถือลูกโม่ อะหมดกระสุนโอ้ยจระเข้เอามาเออ ดื้อตูมโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะหลบหลบไม่ทันโดนเต็มหมดนะไอเคออกมาแล้วโอ้โหยิงใหญ่ เฮ้แต่ว่าฮะทำไมเหรอนี่เนี่ยมีซีโวอืมเอาไปโอ้ยก่อนตายวางซีโฟวิ่งโอ้ นี่มันฝั่งโจรชัดๆมีซีโฟ อ่ะทอยชิกาหลับตาไปแล้วผมนะ
No, that's not gonna happen.
อืม มันพูดว่าอะไรนะ <laughs> โอ้ ได้พลังสายฟ้าเข้ามาเหรอ เออฉันคือ robot จาก future คนเหล็กเลยเฮ้ย มา ไอ้เคนี่มันเท่จริงไหมปืนพกคู่โอ้ อุ้ยนัดเดียวเข้าหัว headshot โอ้โอ้เห็นหาง ฮะ เคมันเดินบูมาเลยอ่ะไม่ใครกล้าหืออ่ะ อ่ะอ่ะยิงอู้ โอ้เอ้ย สายฟ้าหยุดกระสุนเดี๋ยวไม่ใช่แค่ปืนแล้วมันเหนือพลังเหนือธรรมชาติ ปีป่าโป๊บโอ้ จะตายไหมโอ้ยังไงเออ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 ยิงเข้าไปโอ้แต่ไปยิงโอ้ยิงชิ่งไปโดนระเบิดข้างหลังโอ้แต่ว่ายังไม่ตายสาวโดนจนได้ผมนะ ฮาตาลเวตานี่เองวิญญาณอาโนเข้าหุ่นเลยนี่เฟรดดี้บอกอืมปิดบัญชีผมนะเฟรดดี้ Security Breach เรียบร้อยฮึม เป็นไงบ้างโอ้ย เฮ้ยอ้าวถอยบอลนี่ยังอยู่เหรอชิบหายแล้วโอ้โหปืนแล้วเนี่ย ปู shotgun ระเบิดเข้าไปโอ้ก่อน ก่อนล่วงยิงสวนเข้าไปอีกโอ้โหโดนหัว ผลการต่อสู้เสมอกัน อืมยามบอกโอ้โห
Why must I be the one to clean this all up?
ทำไมฉันต้องมาทำความสะอาดคนเดียววะเนี่ ย
Clean large toothbrush.
โคตรแย่เลยโอ้โหแปรงสีฟันโอ้ยขี้เกียจแล้วเนอะ <laughs> แน่ออกมา jump scare ด้วย <laughs> เครื่องดนตรีนะเครื่องดนตรีเป่าโอเคผมนั่นคือจะเป็นยังไงถ้าเกิด Five Nights มีปืนก็บู๊มันดีนะไม่แน่แฟนเกมอาจจะเอาไอเดียนี้ไปใช้เป็นเกม Five Nights แต่แบบว่าใช้เฟรดดี้มีปืนไล่ยิงกันก็น่าสนใจนะเออพอเห็นไอเดียวิดีโอนี้ขึ้นไปผมก็รู้สึกอยากจะเล่นเกมอะไรแบบนั้นจริงเลย น่าสนใจจริงไอตัวใหม่มันชื่อว่า Glamrock ใช่ไหมเมื่อกี้ผมไปดูมาเออลืมไปเลย พูดไปเกมใหม่ก็ยังไม่มาสักทีเนาะ <laughs> ไม่รู้เมื่อไหร่จะมาภาคใหม่ Security Breach ใช่ไหม ตอนแรกมันจะมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมั้งแต่ตอนนี้ก็เลื่อนมา ตอนนี้ไม่รู้แล้วผมจะมาตอนไหนก็รอชมแล้วกันถ้ามาเดี๋ยวผมค่อยเล่นแม่อยากจะลองดูจริง คลิปนี้มันมากผมนะกดไลค์ให้เลยโอเคใครสนใจไปดูตัวต้นฉบับก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเช่นเคยผมนะไปดูกันไหนๆก็ยังเหลือเวลาเรามาดูอีกวิดีโอหนึ่งจากช่องเดียวกันครับผมนะนั่นก็คือ Withered Melody Counter Jump Scare ผมนะคือการ Counter Jump Scare ของ Withered Melody ผมก็ไม่ค่อยดู Counter Jump Scare มานานแค่ไหนและดูแล้วสงสารหุ่นแต่มาดูกันมา <laughs> Withered Melody Counter Jump Scare ผมนะ จะ Counter อีท่าไหน คือ Withered ด้วยนะ Melody ก็ Melody มี Withered Melody ต่ออีก นี่ผมนะ ยามก็ อืม อืม ไฟไม่ค่อยจะดี แต่ห้องนี่ยังหรูเลยเนี่ย นี่ห้องจากภาคไหนวะเนี่ย <laughs> เออ ห้องแบบว่าล้าง โอ้ ออกมาตรงกลางดื้อๆ เอ้ย น่ากลัวใช่เล่นเว้ย ยามรอบนี้ไหวปะทำไมมีผ้าเป็นแผลวะ ไปโดนอะไรบาดมา เสียงเพลงมาแล้วผมนะ โอ้ โอเค แล้วไงต่อ เออ อะ ยามเป็นนักมวยเหรอ Withered พิกแพด <laughs> ต่อยทีเดียวคอหลุดอีกแล้วผมนะ โอ้ รอบนี้ยามมีปืน โอ้โห เล่นแบบเกม เอฟ พี เอส เลยใช่ไหม เช็คกล้องเช็คอะไร รอบนี้ปืนมาว่ะห่าเอ้ย อย่าโผล่มานะหุ่น จะโผล่มาตรงกลางปะเห็นไฟสว่างสว่าง นั่นน่ะมาปะ หมีมันสีชมพูไม่ใช่เหรอแล้วไฟตรงกลางแม่งอย่างสีชมพูสว่างมาเอ้ามาทางนี้โอเค อุ้ยตกใจเหมือนกันเนี่ยเมื่อกี้ เออ โอ้ย <laughs> ง่ายๆอย่างเงี้ยเลยเหรอโอเค Withered Happy Frog ครับผมนะ โอ้โห ลา Withered ชั่วไปผมรู้สึกไปเองหรือว่ามือแม่งกลับด้านวะ ผมรู้สึกว่ามือซ้ายมือขวามันพลิกอย่างเงี้ย <laughs> หรือเปล่า เออ มือมันกลับด้าน มือมันเป็นอย่างเงี้ย ใช่ไหม The fuck <laughs> นี่มันคนพิการด้านไหนวะเนี่ย <laughs> เนี่ยเนี่ยทำไมมือมันมือมันอย่างเงี้ย เนี่ย ทำไมมือมันกลับด้าน
Has initiated.
ยามพิการเหรอเฮ้ย แล้วไปทำอะไรเข้าเนี่ยตัวมาดูมือเพลินโอ้ ออกมาเฉย อ้าวแพ้เหรอ เอ้า เคาน์เตอร์ไม่ได้เหรอ เอ้า เมื่อกี้ตายนะไม่ได้เคาน์เตอร์ไม่ใช่เหรอ โดนหลอกไม่ใช่เหรอ เอ้า มีด้วย มีการหลอกสำเร็จได้ด้วย <laughs> โอเค บางตัวเคาน์เตอร์ได้ บางตัวโดนหลอกแหละ ซวยเลยผมเนี่ย <laughs> นี่อะไร ห้องคล้ายๆภาคสี่ ใครเคาะ โอ้ ว่าไง นะ แต่ผมติดใจมากมือแม่งกลับด้าน <laughs> คือถ้ามือธรรมดานิ้วโป้งต้องหันเข้า แต่นี่นิ้วก้อยไม่หันเข้ากัน มือไม่กลับด้านมากว่าเด้ ตอนทำคนเขาคงไม่ทันสังเกตผมนะ เออ แล้วเมื่อกี้โดนหลอกอยู่แล้วไม่ได้เคาน์เตอร์นะ เอาเฮ้ยตัวลมจะมาเคาน์เตอร์ หรือว่ามันจะมาโดนหลอกเนี่ย <laughs> แต่ก็โอเคนะ ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศจากที่กระทืบหุ่นมานานนี่โดนหลอกผมนะ แต่ติดใจตรงแขนพิการมาก <laughs> ตอนทำไม่ได้สังเกตเลยว่ามือมันกลับด้าน <laughs> นี่ตัวอะไร Withered Hippo เหรอ อ่า ได้ยังไง หันมา โอ้ Counter jump scare อ่านี่โฆษณา Valorant มันเคาน์เตอร์ตรงไหนวะมันโดนหลอกมันมาเพื่อโดนหลอกชัดๆเลยมันเคาน์เตอร์ยังไงวะผมก็งง <laughs> ถามหน่อยมันเคาน์เตอร์อีท่าไหนไม่เข้าใจ <laughs> แต่ก็โอเคผมนั่นคือการ reaction ทั้งสองวิดีโอผมนะ ทั้งคลิปเฟรดดี้มีปืนแล้วก็ Withered Bonnie counter jump scare ผมนะ ก็หนุกหนานกันไปนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานที่ไปผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูผมดู reaction อะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะผมนะ อยากให้ผม reaction คลิปอะไรต่อก็ทิ้งไว้กับคอมเมนต์ด้านล่างได้ผมนะ ใครมีไอเดียดีๆ คลิปฮาๆคลิปหลอนอะไรก็ว่าไปผมนะ ก็บอกกันได้ในกล่องคอมเมนต์สำหรับนี้ก็ขอไปก่อน goodbye หมอน good night พิว
เฮ้ยพวกนายรู้อะไรไหม ตอนนี้ Bankgarmo เปลี่ยนไปไลฟ์ที่เพจ Facebook แล้วนะ ถ้าใครที่อยากจะติดตามการเล่นเกมแบบสดๆแล้วก็ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตาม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 แอ